สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำแซนด์วิชทอดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็มาเตรียมปูอัดค่ะ นำปูอัดนะคะ มาแกะเอาถุงพลาสติกออกค่ะ แล้วก็ฉีกแบบนี้นะคะ ฉีกให้หมดนี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้เลยนะคะ มายองเนสนะคะ นำมาคลุกกับปูอัดที่เราฉีกเมื่อสักครู่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราทำสองไส้ด้วยกันนะคะ ก็จะมีหมูหยองนะคะ แล้วก็พริกเผาค่ะ ส่วนไส้นะคะ เราสามารถเลือกตามชอบได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมขนมปังแผ่นค่ะ นำมาตัดขอบออกให้หมดเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมเกล็ดขนมปังค่ะ แล้วก็บีบๆให้ละเอียดหน่อยนะคะ เวลานำไปทอดจะได้เกาะติดกับขนมปังนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอกไข่ใส่ชามนะคะ แล้วก็ตีค่ะ นำแผ่นขนมปังที่เราตัดขอบไว้ค่ะ ใส่ไส้ปูอัดลงไปค่ะ วางตรงกลางนะคะ นำอีกแผ่นมาประกบกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ นำพริกเผานะคะ มาทาให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่หมูหยองลงไปค่ะ นำขนมปังอีกแผ่นนะคะ ประกบกันลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ ทำต่อไปจนกว่าจะหมดค่ะ ต่อไปนะคะ นำขนมปังนะคะ มาชุบกับไข่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ชุบไปทั่วเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังที่เราเตรียมไว้ค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทำต่อไปจนกว่าจะหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำไปทอดได้เลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ นำลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดให้สุกเหลืองดีเลยนะคะ เราก็กลับด้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ นำไปพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ทอดแผ่นต่อไปค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตัดเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แซนด์วิชทอด น่าทานมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ